เรามากินกาแฟวันนี้ตอนเที่ยงแล้ว หากาแฟกินหน่อยนะ Nothing to Say นะ อยู่ในซอย ถ้าตรงนี้เข้ามาเป็นวิภาวดี 20 เข้าความ ร้านเดิมที่เป็น ร้านเดิมมารีใหม่ บรรยากาศร้านสวยมาก
เนี่ยผิว ธรรมชาตินะ
เอาเป็น
ไม่เอาอะไม่ใส่แอบ
รับอะไรดีครับ
อ๋อแต่พิโกโลมีแค่ร้อนเนาะ
พิโกโลเป็นร้อนอย่างเดียวครับผม
เอา Dirty ใช้เวลานานไหมครับ
อันไหนนะครับ
Dirty ใช้นานไหม
ไม่นานครับผม
เอา Dirty ก็ได้ครับ
ได้เลยครับผมเป็น
มีขนมด้วยแต่กินข้าวอิ่มอยู่ จริง coconut cake ก็น่าสนใจมาก
โอเค
เราถ่ายบรรยากาศด้านบนแล้วกัน
ได้รับเกียรติมาทานกับทีน่าที่ไม่ไปบ้านยิม
เดี๋ยวเราไปนั่งด้านหน้ากันนะ อ๋อนี่เขามี คราฟต์เบียร์ด้วย โอเค นั่งที่เดิมของเรา ที่ ของ Nothing to Say เนาะซึ่งเราจะกิน Dirty ลองเลย นมเข้มข้นกาแฟก็ชัดอยู่นะกาแฟอยู่ข้างบนที่เราเดินอยู่ เป็นคั่วอ่อนแล้วคั่วกลางค่ะ คั่วเข้มเหรอ ใช้เม็ดอะไรอ่ะมันออกช็อกๆอยู่
หมายถึงเม็ดอะไรเป็นตัวไทยลาวค่ะ
ลาว นี่ครับติดช็อกเลยชอบ กิน fruity ไม่ค่อยถนัดไง ติดช็อก